นะ ตัวนี้เป็น infraspinatus จันทคำดู palpation เจ็บไหม ไม่ได้ infra เป็นไอ้ teres minor เป็นไง
Teres
เจ็บไหม
Teres minor infra
เห็นไหมก็จะมีข้างล่างอยู่นี่
Teres
เห็นไหมปวดใช่ไหม เนี่ยหมดเลย
อืม
นะแล้วดู rhomboid ทำไงยืด
Infra
Rhomboid
rhomboid ให้ยืดอย่างนี้ก้มหน้า
ก้ม
แล้วก็จะกดคลายแถวนี้ดู
โอ้
กดดูเจ็บไหม
ขึ้นไหมนั่นน่ะ
ชาเจ็บ
โอ้เจ็บมากเลย
ขึ้น
เห็นไหมวิธีการก็คือยืด
เป็นเป็น
ก้มแล้วยืดพอเส้น
เนื้อนูน
rhomboid ตึงแล้วจะ
แค่ก้มนี้ตึงมากอาจารย์อืมอาจารย์ใส่ลงไปก็
ตึงมากเห็นไหม พอใส่เข้าไปปื๊ดเลย
ปาด
ใช่
ใช่ไหม
เลยนะ
ค่ะ
อ่านี่คือ rhomboid minor minor กับ major ก็ไปหมด
อืม
เห็นไหมนี่เจอ trigger point เลยเห็นไหม
ค่ะ
กดล้าวไปไหน
โนอาจารย์บอกไม่ถูก <laughs> บรรยายไม่ถูกเลย
บอกไม่ถูกเลย เห็นไหม
อืม
นั้น rhomboid ก็จะเป็นปัญหาด้วยเพราะกรุ๊ปนี้ทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมาแบบลักษณะนี้
เป็นเยอะนะ
ดู levator scapulae ดูนะ levator จะเกาะขอบบนแล้วขึ้นมาที่คอ ดูตรงนี้นะอาจารย์จะเช็คดูคลำดู ตอนนี้ยืดจะตึงไหม
ตึง
ตึงแล้วนะ ตรงขอบบน superior angle ไปถึง ซี สอง สาม สี่ นะอาจารย์จะคลึงอยู่ตรงนี้ เห็นไหม
เจ็บ
นี่อันนี้ละ นี่จุดเกาะเห็นไหม
ใช่เลย
เนี่ยใช่เลย
เรียกอะไรคะตรงนี้จุดก่อน
levator scapulae นะตรงนี้
Levator
Levator scapulae
นะอยู่ขอบของสะบักบนแล้วขึ้นมาเกาะที่นี่ ถ้ากดนี่บางทีขึ้นหัวด้วย
Levator นี่มันจะลงมาตรง supra ไหมอาจารย์
ไม่ลงครับตรงขอบบนของของ
ไม่ลง
scapula
อ๋อขอบบน
ขอบบนอ่านั่นแหละขึ้นไปที่คอ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นคนจะเป็นเยอะนะจะเป็นกลุ่มอืม
เป็นเส้นเส้นเส้นเล็ก ๆขึ้นมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาจะทำหน้าที่ยักไหล่ พอเรายืดในท่านี้จะตึงแล้วกดกดตรงที่ขอบบนนะ จะเจอนี่
อืมคนเป็นกันเยอะนะ
อะไรใช่ไหม
ค่ะ
กดขึ้นนะ ขึ้นหัวไหม
ค่ะ
อ่า มันจะวิ่งไปตามมัดของเขา เห็นไหมโอเค
Levator
โอ้หลายมัดเลย ทั้งกรุ๊ป
ครบเซตต้องบอกเอา
ครบเส้น
ชุดใหญ่
ห้าเซตของจานเซตใหญ่
ทีนี้เราดูกล้ามเนื้อข้างๆนะครับ
ชุดใหญ่
เส้นหนึ่งเส้นสองพวกนี้เป็นกล้ามเนื้อเจ็บไหม
เจ็บแบบสบายอาจารย์
เจ็บแบบสบายก็มีตึงแต่ไม่มาก
ค่ะ
เส้นสอง
เจ็บตึงเลย
นี่เจ็บตึงเลยเห็นไหมเนี่ย หมดเลย
ค่ะ
สองข้าง นี่เจ็บไหม
ไม่เท่าไหร่ ข้างไม่เจ็บเท่าข้างนี้
ข้างนี้ไม่เจ็บเท่านะครับ โอเค
แต่ก็ตึงทั้งสองข้าง
มา โอ้โห หมดเลย rhomboid เป็นไงอ่ะจับยืดไปทางซ้ายก้มหัว
ใช่
เวลาเราจะยืด rhomboid นะ ให้ก้มหัวแล้วก็ จับแขนไขว้ตรงข้ามนะครับ
ค่ะ
แล้วพอตึงว่าจันกด
โอ้อาจารย์
เจอใช่ไหมเห็นไหม
ค่ะ
อ่า
<laughs> ค่ะ
โอเค
ต้องค่ายาวๆ
อ่าหันหน้าหันหน้า